กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่ง การเรียนบาลี
สำคัญแค่ไหน คุณครูแม่ใหญ่ เคยสั่งครูไว้ว่า ผู้มีบุญเท่านั้นได้เรียน ใช่หมดโลกหรือเซียนศึกได้ ล้ำค่ากว่าวิเชียรหมื่นโลก เรียนเถิดเรียนไว้ใช้สุดท้ายอรหันต์
ผมชื่อสามเณรสดใส อายุเจ็ดปีครับ
ผมสามเณรปันปันเจ็ดขวบครับ
ผมสามเณรบุญโตแปดขวบครับ วันนี้พวกเราสามคนจะมาท่องบาลีไวยากรณ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนภาษาบาลี เราจะมาเรียนบาลี ข้อที่สามสิบแปดซึ่งเป็นข้อแรก นามนามศัพท์นั้น
แบ่งเป็นสามคือนามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งสรรพนามหนึ่งนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนาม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 นี้แบ่งออกเป็นสองคือสาธารณนามหนึ่งอาสาธารณนามหนึ่งนามที่ทั่วไปแก่คนสัตว์ที่อื่นได้มันคำว่ามนุโสมโนเตระชโนสเดราชานาคาลาเมืองเป็นต้นเป็นสาธารณนามนามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นมันคำว่าเทคาวุตกลุ่มมาชื่อทีคาวุเอราวันโดช้างชื่อเอราวันสาวัตถีเมืองชื่อสาวัตถีเป็นต้นเป็นอาสาธารณนามนามที่แสดงลักษณะของนามนามสำหรับไม่ให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้นเป็นคุณนามมันคำว่าปัญญาวามีปัญญาปุริโสบุรุษถือเอาคำนำตาภาษาว่าบุรุษมีปัญญาปุริโสเป็นนามนามปัญญาวาเป็นคุณนามคุณนามนี้แบ่งออกเป็นสามชั้นคือปกติหนึ่งวิเศษหนึ่งอติวิเศษหนึ่งคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วเป็นปกติมันคำว่าบัณฑิตโตเป็นบัณฑิตปาโปเป็นบาปชื่อปกติคุณนามที่แสดงความดีความชั่ว
ชั่วมาก
หรือน้อยกว่าปกติมันคำว่าบัณฑิตโลเป็นบัณฑิตกว่าปาปตโลเป็นบาปกว่าชื่อวิเศษคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วมากที่สุดหรือน้อยที่สุดมันคำว่าบัณฑิตโมเป็นบัณฑิตกว่า
ตรปาปตมู
เป็นบาปที่สุดชื่ออติวิเศษวิเศษนั้นใช้ตาละอิยาปัจจัยในสาธิตต่อปกติบ้างใช้อุปสรรคและนิบากคืออติวิยาเต็มเปียกนำหน้าบ้างสัพพนามเป็นชื่อสำหรับแต่นำมาที่ออกชื่อว่าแล้วเพื่อจะไม่ซ้ำซักซักซักซึ่งไม่เข้าหูรับทัศนะต้องประกอบด้วยลิงวัจนาวิภัต
วันนี้เรามาพบกับพระมหาธีรธรรม ธัมมธีโร และพี่เนนวินเนอร์ พี่เนนโตโน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ สวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูปและเจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าตลอดไปถึงสาธุชนผู้สนใจในการฟังธรรมผ่านซูมผ่านโซเชียลทุกท่านนะ วันนี้ก็โครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าพระภิกษุสามเณร นับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูปมันเป็นศีลสมาธิปัญญาอันใดเกิดบุญใด ในส่วนญาติโยมทำทานศีลภาวนาใดหรือบุญใด เกิดบุญใดมีอานิสงส์ประมาณเพียงใดขอเราเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ให้บุญนี้ส่งผลให้โควิดหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บมาลายสูญหายไปจากโลกให้ทุกคนแข็งแรงร่ำรวยเข้าถึงธรรมสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกท่านนิพพานปัจจโยโหตุเทิน ก็เมื่อสักครู่ได้ให้ลูกเณรทั้งสามรูป มา เผยแผ่บรรยากาศการเรียนการสอน ภาษาบาลีโดยเฉพาะให้มาท่อง บาลีไวยากรณ์ซึ่งจะเป็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ เอาไปแปลภาษาบาลี ก็จะมี โหมดสามเณรเล็กๆมาอย่างนี้ทุกวันตอนเริ่มแรก ก็ในตรงนี้ญาติโยมก็เข้ามาปลื้มเข้ามาชมได้ เรียนบาลีก็เอา บาลีนี่แหละไปแปลพุทธพจน์คำพุทธเจ้า ซึ่งก็อยู่ในภาษาบาลี ถ้าเราไป ศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้ง ก็ต้องผ่านภาษาบาลีนี่แหละ อย่างเช่นพระพุทธเจ้า พูดถึงคำว่าขันติขันติคือความอดทนความอดทนคืออะไรอดแน่ก็คืออยากได้แต่ไม่ได้อ่า อธิบายเป็นภาษาไทย ทนคือไม่อยากได้แต่ได้ อดทนขันติใช่ไหมล่ะแต่ว่าภาษาบาลีนะโยมขันตินี่แปลว่าอะไรพวกเราทราบไหม ก็แน่นอนส่วนใหญ่คงไม่ทราบ ขันติแปลออกมาเป็นว่าอะไรคุณชาติหรือธรรมชาติที่เคี้ยวกินซึ่งความลำบาก <laughs> นี่ ฉะนั้นโยมลึกซึ้งไหม คุณชาติหรือธรรมชาตินะฮะที่เคี้ยวกิน ซึ่งความลำบากอ่ามันลำบากมาจะกี่รถสิบล้อจะกี่โบกี้รถไฟนะฮะเราก็สบายแล้ว สามารถผ่านไปได้กับทุกปัญหาทุกอุปสรรคถ้าเรามีขันติเราเคี้ยวกินมันเลยเหมือนเราเคี้ยวกินอาหารนี่แหละนี่คือความลึกซึ้งคัมภีรภาพยิ่งนักของภาษาบาลี แล้วก็วันนี้ เราก็มีเนื้อหาสาระปกิณกะสารธรรม ในหัวข้อเรื่อง พ่อไม่เข้าใจหนู ในมุมของโลกโลกเรื่อง พ่อแม่ กับลูกๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ บางทีในบางครอบครัว รัก คนไกลเกลียดคนใกล้โอ้คนในครอบครัวนี่ มีประเด็นมีอะไรกันมาคุปะชดะอะไรตลอด แต่ว่าเออคนข้างบ้านเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่โรงเรียน หรือคนไกลๆนี่รักเป็นห่วงกันเหลือเกินแต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีประเด็น ดันทำให้เกลียดกัน แต่ในมุมวันนี้ เราจะได้พบข้อมูลที่มัน Amazing ที่มหัศจรรย์ซึ่งในมุมของครอบครัวอนาถบิณฑิกะเศรษฐี คำว่าพ่อไม่เข้าใจหนูนี่ญาติโยม เดายากนะฮะแล้วก็เดายากยิ่งกว่า ซื้อหวยอีก <laughs> วันนี้วันหวยออก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามตามติดรายละเอียดจากสามเณรโตโน่และสามเณรวินเนอร์กันเลยครับ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกๆรูป สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกๆรูปนะครับ และขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆท่าน สามเณรชื่อสามเณรวินเนอร์ครับ
สามเณรชื่อสามเณรโตโน่ครับ
เรื่องราวมีอยู่ว่า ลูกสาวคนโตและคนรองของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ชื่อ มหาสุภัทธา และจุลสุภัทธา ซึ่งต่างก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน และทั้งสองก็ได้แต่งงาน กับสามีที่คู่ควรกัน และได้ไปอยู่ ที่ตระกูลสามี ตามประเพณี ที่ชมพูทวีป
ในทุกๆวัน ท่านอนาถบิณฑกะเศรษฐีจะนิมนต์พระสงฆ์สองพันรูปมาฉันภัตตาหารที่บ้าน ท่านเศรษฐีไม่มีเวลามาดูแล เพราะยุ่งอยู่กับธุรกิจค้าขาย และไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ดูแลวัด และความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ ตลอดจนเป็นที่ปรึกษาในกิจกิจการงานบุญที่ชาวบ้านอื่นๆเขาทำด้วย
ในว่าเวลาชาวบ้านเขาจะทำบุญทำทาน เขาก็จะมักเชิญท่านเศรษฐีกับท่านนางวิสาขามหาอุบาสิกาไปให้คำปรึกษาหารือ ทำนองทำนองที่ว่ามัคคทายกและมัคคทายิกา อะไรอย่างนั้นล่ะครับ
แล้วอย่างนี้ท่านจะมีเวลาหรอครับ ก็ต้องให้ลูกสาวรับหน้าที่ดูแลกิจการในภายในบ้าน แทนพี่สาว เมื่อพี่สาวทั้งสองได้ออกจากเรือนไปแล้ว นางสมุนาเทวี น้องสาวคนเล็กก็ดูแลแทน
ขณะที่รับหน้าที่เป็นแม่งานการถวายภัตตาหารประจำแก่พระภิกษุสงฆ์นี้ เธอได้ฟังธรรมบ่อยๆ ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ต่อมาเธอก็ก้าวสูงขึ้นกลายเป็นพระสกทาคามี
ต่อมาไม่นาน เธอก็ได้ล้มป่วยลง อาการทรุดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้จะถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต อนาถบิณฑกเศรษฐีผู้เป็นพ่อไม่อยู่บ้าน เพราะมัวแต่ไปหาให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้าน คนในบ้านไปตามพ่อ บอกว่าสุมนาเทวีอาการหนัก
เศรษฐีรีบกลับมาหาลูก ด้วยความเป็นห่วง มาถึงก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างลูกพ่อ
ไม่เป็นอะไรมากดอก ลูกน้องชาย ลูกสาวตอบ
ได้ฟังดังนั้นเศรษฐีก็ตกใจว่าลูกสาวอาการหนักจนเพ้อ ปลอบลูกว่าอย่ากลัวเลยลูก พ่ออยู่นี่
พี่ไม่กลัวหรอกน้องชาย สุมนาเทวีเรียกพ่อว่าน้องเหมือนเดิม
ลูก ลูกพ่อเพ้อแล้ว เศรษฐีหดหู่ใจอย่างยิ่ง
พี่ไม่ได้เพ้อนะน้องชาย น้องชายอย่าเศร้าโศกไปเลย พี่จะไปแล้ว
ว่าแล้วก็เงียบ ไม่พูดไม่จาอีก จนกระทั่งหมดลมหายใจ
เศรษฐีแม้จะเป็นพระโสดาบัน ก็เสียใจที่ลูกสาวยังอายุน้อย ก็มาเสียจากไป และเพราะคิดว่าลูกสาวคงไปไม่ดีแน่ เพราะหลงตาย
หลงตายแปลว่าอะไรครับน้องเณร
หลงตายหมายความว่าเวลาเราจะตายมักจะเพ้อไร้สติ เพราะนิมิตแห่งบาปกรรมที่ทำไว้มาปรากฏให้เห็น แล้วจึงสะดุ้งหวาดกลัวร้องออกมา
ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเห็นลูกสาวคนเล็กเพ้อไม่ได้สติ ก็ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ ท่านจึงรันทดใจมาก สงสัยว่าลูกสาวตัวเองก็ใจบุญสุนทาน ไม่เคยทำบาปทำกรรมอะไร ทำไมจึงหลงตาย ทำไมจึงต้องไปสู่ทุคติ
ท่านจึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังให้ทรงทราบ ไม่วายตรัสพ้อว่า เพราะเหตุใดคนที่ทำแต่ความดีอย่างลูกสาวตนจึงต้องหลงตายด้วย หรือว่าบาปกรรมแต่ชาติปางไหนหนอ
พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าทำไมคหบดีจึงว่าอย่างนั้น
เศรษฐีกราบทูลว่า เพราะลูกสาวข้าพระองค์เพ้อพูดกับข้าพระองค์ว่า น้องชาย แสดงว่าเธอหลงตายพระเจ้าค่ะ
พระพุทธองค์ตรัสว่า สุมนา พูดถูกแล้ว เธอเป็นอริยบุคคล ระดับสกทาคามี สูงกว่าท่านตั้งหนึ่งขั้น เธอจึงเป็นพี่ท่านในทางคุณธรรม เธอหาได้เพ้อไม่
เศรษฐีเอามือป้ายน้ำตา ด้วยความปลาปลาเปลือบเปื้อน ความปลาบปลื้ม ความทุกโศกพลันสลายไปเสียแล
น้องเณรได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
คนเรานั้นในวัฏสงสารนี้ มีบุญบารมี มีคุณธรรมแตกต่างกัน ดังนั้นเราไม่ควรไปตัดสินใจ
พี่เณรได้ข้อคิดว่า การได้พบพระพุทธเจ้าทำให้เราได้เข้าใจชีวิตในการเวียนว่ายตายเกิดครับ คุณโยมตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้คุณโยมมีอายุขัยยืนยาว ร้อยการผล วันนะงามเลิศล้นผ่องเจวี สุขสุขสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วกล้าสู้การงาน ปฏิภาณหาญกล้าขนานับ พระนักทรัพย์เนืองแน่นเป็นแก่นสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเทอญ
อ่าเจริญพรโมทนาลูกเณรวินเนอร์ลูกเณรโตโน่ด้วยนะ ก็พ่อไม่เข้าใจหนู เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่ลูกๆเป็นบางทีในมุมของคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าใจสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นอาจจะเป็นคนละเรื่องก็ได้ในมุมของครอบครัวอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ต้องบอกว่าด้วยหัวอกของผู้เป็นพ่อเนาะแม้เป็นพระอริยเจ้าขั้นโสดาบันแล้วความเศร้าโศกเสียใจก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับลงไปนอนร้องห่มร้องไห้ทุรนทุรายหรือว่าน้ำหูน้ำตาฟูมฟายอะไรอย่างนั้นแต่ก็คือเสียใจอะที่ลูกสาวสุดเลิฟคนสุดท้องด้วยต้องจากไปแล้วยิ่งวันนั้นช่วงบั้นปลายช่วงที่อยู่บนเตียงนะฮะ ลูกสาวก็มาพูดอย่างนั้นอีก ก็ยิ่ง ตกใจเสียใจหนักเข้าไปอีก ก็เลยไปกราบทูลพระสัมมาพุทธเจ้า พุทธองค์ก็เฉลยว่า อ๋อ นั่น ทางลูกสาวเนี่ย เขาต้องการจะให้คติแนวคิดพิเศษสำหรับ มหาเศรษฐี คือลูกสาวท่านเป็นพระริยเจ้าสูงกว่าท่านมหาเศรษฐี คือต้องการจะบอกว่าวัยวุฒินั้นเป็นลูก แต่คุณวุฒิซึ่งคือความเจริญด้วยคุณธรรมคุณวิเศษนั้นสูงส่งกว่า ฉะนั้นจึงเรียกอนาถาว่าน้องชาย ใน การเวียนว่ายตายเกิดบุญบารมี การบำเพ็ญความดี การบำเพ็ญสมาธินั้น ขึ้นอยู่กับ กำลังบุญกำลังบารมีกำลังความเพียรกำลังความตั้งใจ กำลังความบริสุทธิ์ที่แสวงหาด้วยตัวเอง เราอาจจะมีอายุ มาก เวียนว่ายตายเกิดเราอาจจะเป็นคุณปู่คุณพ่อคุณตาคุณยายคุณแม่ แต่ว่าใน ใจของทุกคนเนี่ยจะมีคุณธรรมคุณวิเศษความแก่กล้าแตกต่างกัน เป็นสามเณรเป็นพระอรหันต์ก็เยอะในสมัยพุทธกาล เป็นพระพรรษาสามพรรษาห้า หลายๆท่านท่านโอ้ตั้งใจนั่งสมาธิเข้าถึงธรรมที่ละเอียด มี คุณธรรมมีความเคารพมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสูงส่ง เหมือนพระมหาเถระบวชเป็นร้อยพรรษาก็มี ดังนั้นก็อย่าไปตัดสินใครเพราะว่าอายุหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็น ในส่วนของ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่ผู้เป็นพ่อเนาะ ก็ต้องทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อวันนี้ก็ ฝากหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นิดนึง พุทธองค์ตรัสไว้ว่าในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่ เราจะต้องทำหน้าที่ของเราอย่างนี้นะ หน้าที่ของพ่อแม่มีนะโยม หนึ่งห้ามไม่ให้ทำความชั่ว ห้ามลูกห้ามหลานเนี่ยไม่ให้ทำความชั่วสองให้ตั้งอยู่ในความดี สามให้ศึกษาศิลปวิทยาความรู้ สี่ หาภรรยาสามี หรือเพื่อนที่เหมาะสมที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ให้คบ ให้แต่งงานห้าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม มอบทรัพย์มรดกให้ นี่คือหน้าที่ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ โดยเฉพาะข้อที่สำคัญที่สุดอาตมาก็มองว่าข้อที่หนึ่งนั่นแหละ คนเรานะ จะเอาดีได้ในมงคลชีวิตเหมือนกันไม่คบคนชั่วคบบัณฑิต ถ้า มีความดีความเจริญบันไดที่สาม สี่ ห้าจนถึงนู่นมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนะ บันไดข้อที่หนึ่งที่สองผ่านพ้นไม่ได้นี่อันตรายมากเลย งั้นญาติโยมนะมีลูกมีหลาน ต้องแข็งใจ ต้องจริงจัง ในการหา เพื่อน หา บัณฑิตนักปราชญ์นะฮะให้ลูกอย่าตามใจลูก การที่เราจะแข็งใจมีสติปัญญาในการ ดูคนให้ลูกเราคบนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องฝึกตัวด้วย ถ้าพ่อแม่ยังพาลยังติดอบายมุขการพนัน อะไรต่างๆซึ่ง อยู่ในโหมดของพันพานนะฮะหรือว่าไม่สามารถเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานได้ อันนี้ก็ตัวใครตัวนั้นนะ แสดงว่านะฮะ ก็ญาติโยมนะเอาหลักพุทธเจ้าไปปฏิบัติ เราจะต้องเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ให้ได้ เราจะต้องตั้งใจสอนลูกสอนหลานเนี่ยไม่ให้ทำความชั่วก็ต้องมองออกว่าความชั่วมีอะไรบ้าง ใช่ไหมล่ะถ้าเรายังทำความชั่วอยู่เรามองไม่ออกหรอก ถ้าข้อหนึ่งไม่ผ่านนะฮะโยมข้อสองสามสี่ห้าเนี่ยก็ ยากที่จะทำให้ได้คุณภาพ ในส่วนของผู้เป็นลูก พุทธเจ้าบอกไว้หน้าที่พ่อแม่อย่างนี้ หน้าที่ของลูกอย่างนี้ ลูกต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไร ข้อที่หนึ่ง ท่านเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบ ข้อที่สอง งานอะไรของท่านมีเราต้องทำงานท่านให้ได้ ข้อที่สาม ดำรงวงตระกูลนะฮะตระกูลเรา เป็นตระกูลที่ดีเป็นตระกูลที่มีน้ำใจต่อหมู่บ้านต่อสังคมก็ต้องรักษา เลเวลความดีของตระกูลเอาไว้ดำรงเอาไว้ ข้อที่สี่ประพฤติตนให้เหมาะสมที่จะเป็นทายาท นะฮะทำตัวให้ ดูว่าพ่อแม่ มีคุณธรรมมีความดีความงามอะไร ท่านต้องการให้เราเป็นยังไงก็ทำตาม ข้อที่ห้าเมื่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณลาโลกไปแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้ อันนี้ห้าอย่างของผู้เป็นลูกซึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอนาถบิณฑกะเศรษฐี แม้เป็นถึงพระโสดาบันแต่ก็มีมุมเสียใจนิดๆที่ลูกจากไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกไปแสดงพฤติกรรมอย่างนั้นแต่ว่าก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักของ ผู้ที่สร้างบุญสร้างบารมีที่เป็นถึงยอดมหาอุบาสกแห่งพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลและลูกสาวก็น่ารักเป็นถึงพระอนาคามีตั้งใจนะฮะเป็นต้นบุญต้นแบบตั้งใจดำรงวงตระกูลตั้งใจทำตามคำสั่งคำสอนของพ่อเฝ้าโรงทานตลอดเลย จนบั้นปลายของชีวิตวันสุดท้าย ก็ฝากคติธรรม ฝาก อะไรดีๆให้พ่อได้ปลื้มนะฮะ <laughs> ตอนแรกก็ทำให้พ่ออ่ารู้สึกเสียใจตกใจนิดหนึ่งนะฮะแต่สุดท้ายพ่อก็เข้าใจพอพ่อเข้าใจพ่อก็ยิ่งปลื้มหนักเข้าไปอีก ก็เลยพ่อก็เลยโอ้ถ้าลูกสาวหม่อมฉันไม่ไปดุสิตบุรีแล้วลูกใครจะไปดุสิตบุรีนะ <laughs> ตอบประมาณนั้นเลย <laughs> นะฮะวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะฮะให้เราไปตั้งใจทำหน้าที่ของผู้เป็นพ่อแล้วก็ผู้เป็นลูกก็ไปตั้งใจทำหน้าที่ของผู้เป็นลูกแล้วเราจะเป็นครอบครัวที่เข้าใจกันพ่อแม่เข้าใจลูกลูกเข้าใจพ่อแม่เหมือนครอบครัวอนาถบิณฑิกะเศรษฐี สุดท้ายนี้ก็ขออานุภาพพระรัตนตรัย และบุญกุศลจากการแสดงธรรมของอาตมาแล้วก็ฟังธรรมของสาธุชน ขอให้ทุกท่านมีดวงปัญญาสว่างไสว มีครอบครัวแห่งศีลธรรมครอบครัวตัวอย่าง ได้เข้าถึงธรรมพุทธเจ้าสว่างไสวสร้างบารมีสว่างไสวเหมือนครอบครัวอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นิพพานปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญ